สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแม่หญิงลีแต่งงานได้2วันจะเปลี่ยนเจ้าบ่าวใหม่อีกเรียกได้ว่าเพิ่งแต่งงานไปไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองครับสำหรับแม่หญิงลีพระมหาเทวีเจ้ากับเจ้าหลวงตุลนั่นเองครับต้องบอกเลยว่าทำเอาโซเชียลเข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากล่าสุดแม่หญิงลีได้ออกมาไลฟ์สดและตอบคำถามแฟนคลับที่พบว่ามีการตอบคำถามชีวิตหลังแต่งงานเผยว่าตั้งแต่แต่งงานเนี้ยต้องหนีไปนอนกับแม่เพราะเจ้าหลวงโอ๊ยรับไม่ได้กับอารมณ์ของเจ้าหลวงอารมณ์แปรปรวนเหลือเกินต้องเก็บไว้ให้อีกคนหนึ่งค่ะหรือว่าเราจะใช้กับคนที่เรารักไม่ได้รักเราต้องมี2คนเท่านั้นนอกจากนี้ก็ได้ตอบประเด็นข่าวเช้าแต่ง2วันจะเปลี่ยนเจ้าบ่าวทราบว่าเปลี่ยนคู่อีกแล้วไม่ใช่คอนเทนต์ก็แต่งจริงไปแล้วแต่จะมีอีกรอบหนึ่งยังต้องเก็บตัวไว้ให้อีกคนด้วยเพราะผู้ชายเลือกแล้วซึ่งจะมีเจ้าหลวงอีกคนถ้ามีผู้ชายเข้ามาอีกก็จะแต่งอีกก็รอบนี้นะคะขอแต่งเป็นมิสของอิสลามบ้างค่ะเจ้าสาวอิสลามบ้างท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก News Live Work ขอบคุณครับ